ถ้าแผนธุรกิจคือหัวใจของการทำธุรกิจ แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คุณมีแผนธุรกิจหรือยัง ผมสองภาสกรครับ จากบริษัท Action เอ็กซ์ ทู ครับ ปีที่ผ่านมานะครับ เรามีโอกาสได้ทำแผนธุรกิจกว่า สี่สิบ แผนธุรกิจให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศครับ มีตั้งแต่ธุรกิจสกินแคร์ อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเสริมอาหาร ธุรกิจร้านอาหาร หรือธุรกิจอื่น ๆ อีกมากมายครับ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ ยังไม่นับกับที่เรา consult อีกเป็นร้อยเจ้าในปีที่ผ่านมา แต่ส่วนใหญ่นะครับแผนธุรกิจหรือว่า consult ที่เราทำให้เนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการในกรุงเทพ และก็ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นแฟรนไชส์ของเราครับ วันหนึ่งมีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วเมื่อไหร่ทีม Action เอ็กซ์ ทู จะมีบริการไปจังหวัดอื่น ๆ บ้าง ดังนั้นปีนี้ครับจึงเกิดเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Business Plan Workshop on Tour เราจะไปกันทั้งหมดนะครับ สี่ จังหวัด แล้วก็อีกหนึ่งต่างประเทศครับ เราไปไหนกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ภาคใต้ ภาคใต้เราจะไปกันที่จังหวัดภูเก็ตครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนครับ ผมไปเรียนเชิญครับ พี่คิมครับ เจ้าของร้านอาหารตู้กับข้าว ซึ่งบอกเลยว่าใครไปภูเก็ตก็อยากที่จะมา อยากที่จะมารู้จักกับร้านอาหารร้านนี้ดังนั้นวันนี้ผมพาเจ้าของมาเองมารู้จักกันเลยว่าเฮ้ยร้านตู้กับข้าวเบื้องหลังความสำเร็จเป็นอย่างไร จากนั้นครับเราไปกันที่ภาคอีสานไปที่ขอนแก่นครับ เราไปพบกับผมและคุณต้องวรัญญูนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอาชีพณวันนี้ครับ เรื่องของการเทรดเป็นอาชีพใหม่ เทรดยังไงให้มีชีวิตที่มี passive income และมีอิสระภาพได้ ต้องวรัญญูรอคุณอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น จากนั้นขึ้นไปที่ภาคเหนือ เราไปกันที่เชียงใหม่ ถ้าใครเคยไปเชียงใหม่ต้องไม่พลาดกับร้าน Warm Up ผมมีโอกาสได้เชิญพี่ชายของผมมาครับ พี่อี Warm Up นะครับ ตำนานกว่า ยี่สิบห้า ปี เป็นธุรกิจบันเทิงที่ต้อนรับผู้คนเข้ามาเที่ยวกัน ทำได้ยังไง อยู่ได้ยังไง เราจะมาหาคำตอบพร้อม ๆ กัน แล้วเราก็บินกันไปที่ประเทศกัมพูชา ไปสู่เมืองพนมเปญครับ เพื่อไปดูแลผู้ประกอบการที่ประเทศนั้นด้วย แล้วบินกลับมาที่กรุงเทพครับ ซึ่งจะเป็นการรวมตัวและสรุปการเดินทางของเรา ซึ่งต้องขออุบไว้ก่อนว่าแขกรับเชิญของเราที่กรุงเทพเป็นใคร ซึ่งต้องบอกว่าเบอร์ใหญ่ แล้วก็เพื่อนๆตั้งตารอกันแน่นอนสำหรับเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับ เป็นเวิร์กช็อปสนุกให้คุณได้เห็นว่า Business Plan มันทำแบบนี้ Action Plan มันทำอย่างนี้ การตลาดทำแบบนี้ เอาให้มันง่าย เอาให้มันจับต้องได้ และสามารถใช้ได้จริง นอกเหนือจากช่วงของสัมมนาและเวิร์กช็อปแล้ว เรายังมีช่วงพิเศษอีก สอง ช่วงด้วยกัน นั่นคือช่วงของ Coaching Session สำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยการนั่งฟังในห้องสัมมนายังไม่จุใจ เรายินดีครับ จัดเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ สิบยี่สิบ คนมานั่งคุยกัน ตอนเย็นหลังจากจบสัมมนา แล้วเล่าปัญหาของธุรกิจให้ฟังหน่อย แต่สำหรับบริษัทไหนที่รู้สึกว่า อุ๊ย อยากได้แบบ private coaching เลย เรายังมีช่วงของ private consult ให้ได้ consult แบบลงลึกตัวต่อตัวบริษัทต่อบริษัทจัดตารางกันได้เลย และนี่แหละครับ คือภาพรวมของสิ่งที่เรากำลังจะทำเป็น business plan workshop on tour หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกับทุกๆคน แล้วเราเจอกันครับ